การดูแลนักกีฬาที่ได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมยังไงบ้างคะ
อ่ะโอเคดังนั้นหัวข้อนี้เนี่ยในมุมของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ให้ความสำคัญมากกับการฝึกนักกีฬา ดังนั้น เรื่องของอาการบาดเจ็บ บางคน เนาะโค้ชบางคนอาจจะยังมองไม่ได้เห็นค่าถึงอาการบาดเจ็บที่มันเกิดขึ้นมากเท่าไหร่ นะครับแต่ พอ จากประสบการณ์ที่เราเจอเจอกันมาเนี่ยนะครับที่เราเจอเจอกันมา ที่อาจารย์เจอมาไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาเยาวชนหรือจะเป็นพวก ระดับทีมชาติเยาวชนทีมชาติหรือจะเป็นพวกทีมชาติที่เทิร์นโปรอาชีพแล้วเนี่ย หลักใหญ่แต่ความเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ย มันเกิด เกิดขึ้นจาก เกิดขึ้นจากการ ฝึกซ้อม ที่มากเกินไปเนาะดังนั้น อันนี้เนี่ย การฝึกซ้อมที่มากเกินไปบางทีก็ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์กับตัวกับตัวนักกีฬา ดังนั้น สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยโปรแกรมการฝึกซ้อมเราจะต้อง เราจะต้องชัดเจนในแต่ละวัน อย่างเช่น สมมุติวันนี้ เอาจริงแล้วเนี่ยอย่างถ้าอาจารย์ไปฝึกนักกีฬาเนี่ย อาจารย์ก็จะไม่ได้แบบวันนี้จะต้องมา strength power endurance รวมกันทั้งหมดก็คงไม่ใช่อาจารย์ก็จะเอามาแค่หัวข้อเดียว อ่าวันนี้ถ้าเป็น strength ก็ strength ทั้งหมด ดังนั้นจบแบบฝึกทั้งหมดแปดท่าถึงสิบท่าเนี่ย นักกีฬาก็จะรู้สึกเมื่อยล้าพอดีแล้วไม่สาไม่สามารถออกแรงต่อได้แล้วแต่ มันก็จะทำไม่ได้ทำให้เกิด overuse มากไม่ได้ใช้งานเยอะจนเกินไปอันนี้คือเราก็จะต้องมีมีการกำหนดความหนัก ให้ได้ ดังนั้นเหมือนกันเวลาฝึกซ้อมเนี่ย อาการบาดเจ็บเนี่ย ไม่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ได้เกิดในช่วงที่อาจารย์เป็นคนฝึก เนาะ จะอยู่ในช่วงของการฝึกซ้อมซะมากกว่าดังนั้นการฝึกซ้อมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของหลักๆเลยเนี่ยเป็นเรื่องของ overuse แล้วก็ แล้วก็มี บางทีอาจจะเกิดจากเรื่องของ การเคลื่อนไหว อย่างพวก biomechanic พวกนี้หรือ พวก นักกีฬาวอลเลย์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอาการที่ที่เจอมากที่สุด จะมีอยู่สองที่ก็คือ สะบัก กับหัวเข่าดังนั้นเราก็จะต้องมาวิเคราะห์ว่าการที่มันเจ็บเข่าเนี่ยเกิดจากอะไร ดังนั้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าการที่เจ็บเข่าเนี่ยเกิดจากอะไรบางคน อาจจะเป็นเพราะว่า มือเซตเซตเข้าไปใกล้เน็ตมากเกินไปหรือกับหรือเปล่าทำให้จังหวะที่จังหวะที่ตบเนี่ย เวลาเซตเข้าใกล้เน็ตเข้าเข้าไปใกล้ๆเน็ตเนี่ยจังหวะที่ขึ้นตบเนี่ยแล้วเวลาลงมาเนี่ยพอเวลาลงมาปุ๊บเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วเขาไม่สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อได้เพราะว่าถ้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อก็คือ ฟาวล์ก็โดนเน็ตถูกต้องไหมดังนั้นก็จะต้องมีการเบรกดังนั้นเวลาเบรกเนี่ยทุกครั้งเวลาเบรกเราจะใช้ปลายเท้า เนาะเราจะใช้ปลายเท้าดังนั้นเวลาเบรกโดยโดยใช้ปลายเท้าแล้วเนี่ยแล้วตัวมันใกล้เน็ตมากแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยจังหวะที่ลงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ท่าลงที่ที่ support แรงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดจาก ลักษณะของการ ขึ้นไปตบแล้วลงจังหวะ landing ลงมาเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า อ่าดังนั้นลองเซตถอยหลังมานิดนึงโอเคอาจจะเซตให้ห่างจากเน็ตหน่อยเพื่อให้มีระยะเวลา อ่ามีระยะทางในการตกลงมาแล้วมีระยะทางในการเบรกเพื่อให้มันเป็นท่าที่สามารถ support แรงแล้วก็ support แรงที่จะลงมาที่เข่าเนี่ย ให้ได้มากที่สุดเนาะดังนั้นอันนี้ก็จะต้องเป็น เป็นเรื่องของ วิทยาศาสตร์การกีฬานั่นแหละแต่พวกนี้เนี่ยเราก็จะต้องวิเคราะห์ให้เป็นส่วนใหญ่เราต้องวิเคราะห์ให้เป็นถ้าเราพอแก้ไขปุ๊บเนี่ย ก็จะรู้สึกว่า พอเราเราให้เด็กทำปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องถามว่าเป็นไงรู้สึกว่า น้ำหนักตกที่เข่าเนี่ย น้อยลงไหมถ้าน้อยลงแสดงว่าอ่ะ แสดงว่าการที่เราวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยมาถูกทางแล้ว ใช่ไหมอ่ะอีกอย่างหนึ่งอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น อย่างหัวไหล่เนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว วอลเล่ใช้แขนเนาะต้องเมื่อยหัวไหล่ แต่ประเด็นคือ การที่เมื่อยหัวไหล่เนี่ยมันก็จะต้องมีมีสาเหตุในการเด็กเนี่ยอยากจะไปได้ไกลกว่านี้แต่ถ้า เราเห็นเด็กแล้วเราก็ บังคับให้เด็กเจ็บแค่ไหนก็ต้องทนต้องอดทนต้องเล่นต่อเนี่ย บางที เราอาจจะหวังดีกับเขาโดยที่ อยากให้เขาฝึกให้เก่งๆเพื่อที่ในอนาคตเนี่ยเขาจะได้ ได้ได้พัฒนาตัวเองได้ต่อยอดได้แต่บางทีเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นดาบสองคมโดยที่ คุณก็ เอาความหวังดีเนี้ยเนี่ยไปทำลายความฝันเขาโดยที่ เขาอาจจะเล่นได้อีกแค่สองสามปีข้างหน้าแล้วเขาก็ไม่สามารถเล่นต่อได้เลยเพราะว่าอาการบาดเจ็บนี้ ไม่หาย ดังนั้นคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยจะรู้ดีว่าเมื่อไหร่ที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนเนี่ย มันจะ เอาง่ายมันจะเคืองๆอ่ะมันจะมันจะเคืองๆแล้วเราจะรู้สึกว่า อย่าง เตะบอลแล้วเจ็บ จี๊ดๆอยู่แถวแฮมสตริงหรือต้นขาด้านหลังเนี่ย คุณก็คงไม่กล้าออกแรงเต็มที่เนาะ ดังนั้นการที่คุณไม่ออกแรงเต็มที่เนี่ยหมายความว่าคุณก็ยังไม่ได้โชว์ศักยภาพของคุณเต็มที่มันก็จะทำให้ ทักษะของคุณเนี่ย ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว โค้ชที่อยู่ข้างนอก ในเมื่อเราก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าเราสามารถไม่สามารถออกแรงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ โค้ชที่อยู่ข้างนอกก็จะมองเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ไม่พยายามเลยหรือ ไม่ไม่ตั้งใจที่จะเล่นเลยดังนั้นมันก็จะเริ่มไปเรื่อยๆแล้วก็จะเริ่มมีโทษให้กับตัวเรามาเรื่อยๆเราก็จากเป็นนักเตะ ที่ลงในสิบเอ็ดคน หรือเป็นนักวอลเลย์ที่ลงเป็นตัวจริงตลอด พอ ไม่ได้แสดงศักยภาพเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณก็อาจจะต้องโดน drop มาเป็นผู้ผู้เล่นที่นั่งอยู่ข้างสนาม ซึ่ง พอนั่งอยู่ข้างสนามนะก็ไม่มีใครเห็นฝีมือถูกต้องไหมมันก็จะกลายเป็นเขาก็จะค่อยๆ drop ลงมาเรื่อยๆ drop ลงมาเรื่อยๆจนท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะเริ่มมองถึงว่า นักกีฬาไม่มีใครอยากเป็นตัวสำรองเนาะดังนั้นกีฬาเนี่ย กีฬาทุกคนอยากเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วดังนั้นทุกคนอยากเป็นที่หนึ่งไม่มีใครอยากเป็นตัวสำรอง เมื่อไหร่ที่เขาเริ่มเป็นตัวสำรองนานๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มมองหาสถานที่ ที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่แล้วมีคุณค่า เนาะดังนั้นทุกคนเนี่ยต้องการคุณค่า กับตัวเองทั้งหมดดังนั้นถ้าอยู่ที่นี่แล้วรู้สึกว่า ตัวเองไม่มีคุณค่าก็จะต้องเริ่มหาที่ย้ายที่ถูกต้องไหมครับ อ่ะก็จะเริ่มย้ายไปเรื่อยๆแล้วย้ายไปที่ไหนก็ยังไม่สำคัญท้ายที่สุดแล้ว ก็จะมองว่าหรือเราไม่เหมาะกับ กีฬานี้หรือเราไม่เหมาะกับการเป็นนักกีฬาดังนั้นทุกอย่างมันจะเริ่มลบไปเรื่อยๆลบไปเรื่อยๆลบไปเรื่อยๆจน จนเขาก็จะผันตัวเองจากนักกีฬากลายเป็นคนธรรมดาแล้วเขาก็จะเลิกเล่นกีฬาไปดังนั้น อาจารย์มองว่าอาจารย์ยอมเสีย สองสามวันนี้เนี่ยเพื่อฟื้นฟูร่างกายถ้าเจ็บพัก เราก็จะต้องรู้ว่าอาการบาดเจ็บแต่ละอย่างนะ อย่างข้อเท้าพลิกใช้เวลากี่วันแผลถลอกใช้เวลากี่วัน อย่างเอ็นอักเสบใช้เวลากี่วันกล้ามเนื้ออักเสบใช้เวลากี่วันเราก็จะต้องให้พักตามวันที่กำหนดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่า คุณเจ็บ แล้วคุณจะไม่ต้องมา ดังนั้นคุณเจ็บขา คุณยังพัฒนา ด้านบนได้คุณเจ็บแขนคุณยังพัฒนาขาได้ดังนั้น เจ็บตรงไหน ก็งดออกกำลังกายตรงนั้นแต่ก็ไปไปพัฒนาร่างกายตรงอื่นดังนั้นเจ็บแล้วไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องมาซ้อมเจ็บแล้วก็ยังต้องมาซ้อมแต่ก็จะมี มีแบบฝึกหรือมีโปรแกรม train ที่ ที่ให้เฉพาะสำหรับคนที่เจ็บนะครับดังนั้น พวกนี้เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเราก็จะต้อง รู้ว่าเราจะต้องแก้ไข กับตัวนักกีฬาเองเนี่ยยังไงเนาะแล้ว เมื่อพักสองวันสามวันสี่วันเสร็จแล้วหลังจากที่เขากลับมาแล้วเนี่ยเขาควรจะต้องเริ่มจากตรงไหนก่อน เพื่อไม่ให้เขากลับไปเจ็บอีกเนาะดังนั้น ของอาจารย์ เรื่องอาการบาดเจ็บจะมีทั้ง นวดยืดแล้วก็ recovery ในการลงน้ำแข็งหลังจากซ้อมเสร็จวันสุดท้ายของการฝึกซ้อมของสัปดาห์ก็คือ หลังจากที่อาจารย์ training วันเสาร์เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยแน่นอนแล้วกล้าม
ปัญหาจากปัญหาจากการฝึกซ้อมอย่างเช่นเวลาซ้อมไม่พอส่งผลกระทบยังไงบ้างคะและอาจารย์มีวิธีแก้ไขปัญหายังไง
เอ่อ เรื่องของเวลาฝึกซ้อมไม่พอเนี่ย สำหรับอาจารย์คงไม่มี เนาะเพราะว่า ถ้าฝึกซ้อมจริงแล้วเนี่ย เราจะคุยกันก่อน เราจะคุยกันก่อนว่าโปรแกรมที่เราทำมาเนี่ยมีระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ จะช้า ไปกว่านี้หรือเร็วขึ้นมากกว่านี้ขึ้นอยู่ที่ตัวนักกีฬา ดังนั้น ถ้าคุณไม่พยายาม จะต้องใช้เวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมง เราก็จะต้องทำ หรือ ถ้าโปรแกรมที่ทำมา คุณทำทีเดียวแล้วผ่านเลย อาจจะไม่ถึงชั่วโมงก็ได้ดังนั้น อาจารย์จะไม่ ไม่ไม่ได้ดูเรื่องเวลาเป็นหลักดูที่โปรแกรมที่เราเอามาเป็นหลักถ้าโปรแกรมนี้ ทำเสร็จสี่สิบนาทีก็คือเสร็จอ่ะก็พักคูลดาวน์เพราะว่าการที่เรายืดเยื้อไปเนี่ย ก็ไม่ได้มีผลอะไรหรือว่าไม่ได้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับทั้งตัวนักกีฬาแล้วก็ตัวเราเอง เนาะ แต่ มันก็จะมีบางทีที่ที่นักกีฬาไม่ ไม่ได้ให้ความสนใจหรือไม่ได้ตั้งใจเท่าที่ควรดังนั้น อาจารย์ก็จะเรียกมาคุยก่อนเลยอันดับแรกก็คือ อ่ะยืนรวมคุยกันโปรแกรมที่จะมีวันนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ระยะเวลาเท่านี้ ทำไม่ดี ทำเท่าไหร่ ทำดีทำเท่าไหร่ดังนั้นสำหรับบางคนที่ทำไม่ดี บางที เราก็จะต้อง ฝึกให้เขาเป็นคนที่ ที่มองเห็นคุณค่า เขาเรียกว่าเป็นการ เห็นคุณค่าในการออกแรงแล้วกันนะครับเพราะว่านักกีฬาเนี่ย ทุกการเคลื่อนไหวต้องใช้แรงถูกต้องไหมดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็ตามเคลื่อนไหวแล้วเนี่ย คุณคงไม่ได้อยากสมมุติถ้าคุณเป็นนักวิ่งเนี่ย คุณลงไปแข่งแล้วเนี่ยคุณคงไม่ได้ อยากจะแค่เป็นคนเข้าร่วม วิ่งให้จบๆไปคุณคงไม่ใช่คนแบบนั้นถูกต้องไหมคุณก็คงมีความคาดหวังที่ ที่จะ ลงไปวิ่งเพื่อให้ได้เหรียญหรือมันต้องมีอะไรเกิดขึ้น อย่างน้อยๆคุณไม่ได้เหรียญ เวลาของคุณครั้งก่อนกับครั้งนี้มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปต้องไหมครับดังนั้นเช่นเดียวกัน ทุกกีฬาแล้วคุณลงไปออกแรงแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆคุณต้องได้อะไรกับมันไม่ใช่แค่ความเหนื่อย แต่ถ้าคุณต้องการแค่ความเหนื่อย ก็ได้ ดังนั้นถ้าคุณต้องการแค่ความเหนื่อยเราก็จะทำให้รู้ว่า ถ้าคุณเลือกที่จะเหนื่อย คุณจะต้องเหนื่อยแบบไหน ดังนั้นบางทีอาจจะมีการอ้วก ก็แล้วแต่ อ้วกไม่ไหว ไม่ไหวก็ไม่ได้ดังนั้นเราก็จะต้องทำให้เขา ออกแรงให้มากที่สุดถ้าเลือกที่จะเหนื่อย คุณก็ต้องเหนื่อยให้สุด เพราะว่าคุณเป็นคนเลือกเองเราไม่เคยที่จะต้องบังคับว่าจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้แต่เราจะให้ตัวนักกีฬาเป็นคนเลือกเองแล้วจะได้รู้เขาจะได้รู้ว่าถ้าเขาเลือกที่จะเหนื่อยเนี่ย ร่างกายเขาต้องเป็นแบบไหน แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ ลงไปแล้วเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะ ทำอะไร แล้วเนี่ย เขาก็จะได้รู้ว่าถ้าเขามุ่งมั่นที่จะทำอะไรเนี่ยผลที่มันออกมาเนี่ยก็คือเขาก็จะไม่เหนื่อยมาก เขาก็จะรู้สึกว่าไม่ต้องเสียเวลาเยอะ ดังนั้นบางทีพวกนี้เนี่ยก็จะต้องขึ้นอยู่กับตัวโค้ชเองด้วยตรงที่ บางทีจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าถ้าวันนั้นเนี่ย เขามาแล้วมีความพยายามเต็มที่เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสให้มันถึงกับสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ได้ ถ้าเขาทำเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากโปรแกรมที่วางไว้ สองชั่วโมงครึ่งอาจจะเหลือแค่สองชั่วโมงหรือชั่วโมงสี่สิบห้าก็ได้เพราะว่า ทุกอย่างมันก็ ก็เป็นไปตามที่เราต้องการแล้วดังนั้น การที่ยื้อเด็กไว้ก็คงไม่มีประโยชน์แต่ถ้า ตัวเด็กเองที่ไม่ได้มีความสนใจนะ ก็จำเป็นที่จะต้อง จัดการเพื่อที่จะให้เขา รู้สึกว่า ครั้งหน้าเขาจะต้องเลือก ยังไงในการขึ้นมาฝึกซ้อมเนาะอันนี้ก็จะเป็น
ผลของการฝึกซ้อม ช่วงก่อนทำการฝึกซ้อม และหลังทำการฝึกซ้อมมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
การฝึกซ้อมจริงเนี่ย การฝึกซ้อม ถ้าฝึกซ้อมแล้วไม่มีความแตกต่างเนี่ยอันนี้น่าคิดเนาะหมายความว่าโปรแกรมของของคุณเนี่ย อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากพอเนาะดังนั้น ของพวกนี้ ทำยังไงเนี่ยมันก็ดีกว่าไม่ทำอยู่แล้วนะครับเนาะเหมือนกับ คนที่จะลดความอ้วนเนี่ย ถ้าเราพูดว่าจะลดความอ้วนแต่เราไม่ได้ขยับร่างกายเลยเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ลดถูกต้องไหมเออเป็นไปไม่ได้ที่จะลดดังนั้น แค่คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะลดความอ้วนแล้วคุณมาโอเคไม่ต้องวิ่งก็ได้เดินสักห้ากิโล สตาร์ทแบบเบาๆเลยยังไงคุณก็มีพัฒนาการในการลดน้ำหนักอยู่แล้วเช่นเดียวกัน ฝึกนักกีฬาก็เหมือนกันถ้า ถ้าฝึกในระดับ ระดับ junior แบบนี้เนี่ยหรือระดับนักกีฬาที่เป็นเด็กแบบนี้เนี่ย ฝึกยังไงก็มีการพัฒนาแน่นอน นอกจากคุณจะไปฝึกระดับพวก athlete หรือพวกนักกีฬาระดับโปรพวกทีมชาติอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย ถ้าโปรแกรมคุณไม่เจ๋งพอเนี่ย การที่เราจะเห็นพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันยากมากเนาะอันนี้ เรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ย เราก็จะมองเห็น เรื่องของความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ถ้าจะให้มองเรื่องมองถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงพัฒนาการที่ดีขึ้นไหมเนี่ยก็ตอบได้เลยว่ามันก็ก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเนาะแต่ดีขึ้นมากน้อยเนี่ย อันนี้เนี่ย ก็จะต้องขึ้นอยู่กับรายบุคคล จะบอกว่าถ้าบอกโดยรวมเนี่ย เอาทั้งหมดมาบวกกันแล้วมาหารเนี่ยก็คงก็คงจะอยู่ในระดับกลางๆยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ถึงขั้นที่จะเรียกว่าดีเท่าที่ควร นะครับแต่ถ้าระดับเป็นรายบุคคลเนี่ยถ้าเรามองเป็นรายบุคคลเนี่ย เด็กคนที่ทำดีเขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันเกิดประโยชน์แต่ถ้าเราไปมองโดยรวมแล้ว เราบอกว่ามันยังไม่ได้ดีมากเนี่ยไอเด็กคนที่ที่มันรู้สึกว่ามันทำดีมากๆเนี่ยมันก็จะรู้สึก เหมือนกันนะถ้าเราอยู่ในทีมหรือเราอยู่ในห้องเนี่ยเราเป็นนักศึกษาอยู่ในห้องนี้เนี่ย เพื่อนเสียงดังแต่เราไม่ได้เสียงดัง แต่เวลาเราด่าเราด่าเหมารวมเนี่ยเป็นไงเราก็จะรู้สึกว่า เราไม่ได้คุยกันนะทำไมเราถึงโดนด่าถูกต้องไหมดังนั้นเราก็จะต้องว่าเฉพาะคนที่โดนว่าเฉพาะคนที่คุยกันเหมือนกันดังนั้น เวลาที่ พัฒนาการคนที่พัฒนาการดีเราก็ต้องชมแต่คนที่พัฒนาการแย่หรือช้าสุด เราก็จะต้องตำหนิเพื่อให้เขาเกิดการ active หรือเกิดการกระตุ้นตัวเองนะครับ เราโค้ชก็มีหน้าที่กระตุ้นเทรนเนอร์ก็มีหน้าที่กระตุ้นเนาะแต่ จะพัฒนามากน้อยแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่ตัวนักกีฬานะครับดังนั้นของพวกนี้เนี่ยเราจะต้องช่วยกัน เนาะในเรื่องของพัฒนาการอาจารย์คิดว่าก็คงพัฒนาการ ดีขึ้น กว่าเดิมเนี่ยเกือบทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรง เรื่องของ ความอดทน นะครับอ่าแล้วก็เรื่องของ ท่าทาง weight training ที่ตอนแรกๆเราไปเนี่ย ถ้าแต่ละคนเนี่ย ถูกบ้างผิดบ้างนะครับแต่เชื่อว่าทุกคนก็ยังทำท่าผิดในบางท่าดังนั้นเราก็จะต้องปรับเซตท่าทางในการออกกำลังกายนะ ให้ได้ดังนั้นอันนี้ก็คือหนึ่งหนึ่งอย่างในการที่เรา เราเรียกว่ามองว่ามันมันเป็นพัฒนาการที่เกิดขึ้น ประมาณนี้